สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ จุงกาแมววังโปนกุ๊กเมียจ้า วันนี้บางยาชวนชิมพามากิน
ยำครับยำรวมมิตร
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำรวมมิตร
ยำวุ้นเส้นใส่หรือว่ายำรวมมิตรค่ะ
นี่ มานี่ เฮ้ย
เยอะๆนะ
ไม่ใช่น้อยๆอ่ะนี่
เดี๋ยวเราโรยหน้ากุ้งค่ะ
อ๋อกุ้ง
โรยหน้ากุ้ง
เยอะเลยครับ
เห็นก็น้ำลายไหล
นี่ เกือบ2 โลมั้งเนี่ย
3 โล ประมาณ3 โลรวมมิตร
มาครับมาแซ่บด้วยกัน
มาค่ะมากินมาแซ่บด้วยกัน
หบยำเด้อหม้อ
ใช้มือดีกว่า
อืม นะ
เรามีหมูยอค่ะ เรามีหมึก มีกุ้งเนาะ แถมกุ้งด้วย หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ยัดให้หมดยัดไม่ไหว คำใหญ่เกิน
แซ่บ
โหหาจะปีเลย นี่เป็นเห็ด หมึกหมูยอค่ะแล้วก็หมูสับด้วย รสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ ใส่หมึก หมูสับหมูยอ ตามด้วยมะเขือเทศ ค่ะยั่วๆเลย หมดบ่เนี่ย
อืม
เราลืมทิชชู่เนาะ
กุ้งอร่อย
เส้นไม่กินกับมือก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ถนัดส้อมด้วย คำโตๆยั่วๆ ใส่เห็ดใส่หมูยอใส่หมึกค่ะ อร่อย ดูหมึกค่ะน่ากิน อร่อยทุกคำเลยค่ะ ฟ้าก็ครึ้มเหมือนเดิมค่ะ
คือ
รอฝนเหมือนเดิม
ฝนไม่ตกเลยครับผม คือว่า2 อาทิตย์แล้วฝนไม่ตก
อากาศทั้งร้อนทั้งอ้าวเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นกุ้ง กุ้งพันวุ้นเส้นเลย หมึกเต็มปากเต็มคำ วุ้นเส้นอร่อยค่ะแซ่บนัว เปรี้ยวหวาน อร่อย
รสชาติพอดีเลย
กรึบกรึบ
น้ำหน่อย จับ
เพราะว่าไม่ค่อยเผ็ด
พอดีอ่ะ
พอกินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วนะ <laughs> ไม่มาว่าพอดีอยู่ค่ะ คำแรกอร่อยหวานมันเปรี้ยวพอดี พอกินไปกินมาเริ่มเผ็ดละ
อากาศมันร้อน อบอ้าว
วุ้นเส้น ลองดูใส่ส้อม
ว้า
ดูว่า วุ้นเส้นมันอมน้ำแล้วมันเลยกลายเป็นเปรี้ยวออกกลายเป็นเผ็ด ใหม่ๆไม่เผ็ดนะคะพอโดนเรากินวุ้นเส้นไปรู้สึกว่ามีรสเผ็ด
ขโมยมาละหน่อย
เอาเลย
<laughs> น้องสาว หมึก น่ากินมากค่ะ หมูยอ เติมความเปรี้ยว ด้วยมะเขือเทศ ยัดเลยค่ะ
มีหมูยอมีกุ้ง หมูสับ ปลาหมึก ยำรวมมิตรเลยวันนี้
มีเห็ดด้วย
มีเห็ดด้วย ยำรวมมิตรเลย
แต่ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว ตอนเรายังไม่ได้กินวุ้นเส้นยังจะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ พอเรากินวุ้นเส้นจะรู้ว่ารสจัดจ้านมาก <laughs> เริ่มจะอิ่ม <laughs> ดูอ่อนปลาหมึกกรึบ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 
ร้อนนะ
อากาศอ้าวก็จะร้อนนิดหน่อย อร่อยน่ากินทุกคำเลย
เด้งจอไข่สุดนะ ถ่ายตัวจบ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกคำเลยค่ะ
ทุกคำ อร่อยทุกเม็ด
แซ่บอีหลี ใส่หมึกเยอะมาก ดูหมึก เต็มปากเต็มคำ
อากาศอบอ้าวจริงอ่ะ
ลมไม่มีเลย
กินน้ำหน่อยสิ
ฝนตก
ฝนจะตก ตกมาดูเถิด
ฝนจะตกแล้วค่ะ
ตกมาข้าวยังไม่มีน้ำ
ข้าวรอน้ำ เสียงฟ้าร้อง
ตกมาตกมา ทางเซนรงค์ยังไม่มีน้ำเลยครับผมแห้ง
ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะพลาดคลิปใหม่ๆของเราและกดติดตามให้เราด้วยค่ะช่องบองยาชวนชิมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้ว
<laughs>